ยินดีรัวๆ นะคะ แฟนคลับ FC ยินดีกับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์หมู่เจ้าขา ยินดีเรื่องหยังล่ะปะสิว่านะฮะหมู่เจ้า โอ้ยนะคะ ทุกคนย่อมยินดีนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่นะ ที่รู้จักกับอาจารย์ก็เข้าไปยินดีรัวๆ ยาวๆ หมู่เจ้าขา นะฮะ ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์เนาะ นักแต่งเพลงชื่อดังหมู่เจ้าเอ้ยนะคะ แต่งเพลงใดก็ดัง แต่งเพลงใดก็ร้อยๆ วิว ล้านวิวหมู่เจ้าขานะคะ พบรักพี่แม่กลอง น้องซีแกมนี่ก็แม่นหมู่เจ้าขา ฮอยใจบั้งไฟแสนแน่ และอีกมากมายนะคะ ที่เอ่ยบ่เบิดหมู่เจ้าเอ้ย นะ ถ้าพูดถึงอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์หลายคนก็ฮู้จักอย่างแน่นอนเนาะผู้เจ้า เพิ่นทั้งร้องทั้งลำทั้งหยังได้เป็นเบิดผู้เจ้าขา ล่าสุดเพิ่นก็มาเป็นนักแต่งเพลงประกาศทองนะคะ เนาะ ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์นะฮะ นักแต่งเพลงชื่อดัง เพิ่นได้รับรางวัลเยาวพัฒน์ศิลป์หมู่เจ้าขา ประเภทบุคคลนะ ผู้ที่มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ด้านการอนุรักษ์ สืบสานมรดกภูมิปัญญา ส่งเสริมวัฒนธรรม และการอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเสียสละยิ่ง ประจำปี พ.ศ. 2567 หมู่เจ้าขา จากองค์กรพัฒนาเด็กเยาวชนและสังคมค่ะ